คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง
จริงแต่งตัวสวยหรูว่าทำไมมันคนตอแหลขนาดเนี้ยบอกว่าก็หนูไม่อยากจะบอกใครเปล่าว่านู่นนี่นั่นสักพักเสร็จอ่ะหนูก็อะไรเงี้ยนางก็มาปุ๊บนางก็บอกว่ายีฝน หนูถามอะไรหน่อยสิ มีซีรีส์มีซิทคอมมาติดต่อมา
อ่า
เอ๊ะถามบอกว่าอ่ะมึงลองถามหลายคนก่อนละกันเขาก็เดินไปถามยีเติ้ล ยีเติ้ลเขาก็บอกว่าพี่เติ้ลเขาให้หนูเล่นบทนี้เติร์ดเติร์ดเติร์ด
เชื่อป่ะ ไม่รู้เรื่องเลย เชื่อเถอะ ไม่อ่านไม่ออกจริง อ่านไม่ออกจริงอะไรวะ อะไรเนี่ย
มันต้องเล่น มันต้องเล่น
ฮะ
พี่เติ้ล อันนี้กูไม่รู้เลย มึงจำได้ป่ะที่กูบอกมึงว่ามึงเล่นไม่ได้ มึงเล่นไม่ได้แล้วกูบอกว่าเออมึงเล่นไม่ได้ยังไงมึงก็เล่นไม่ได้ตอนแรกมันเป็นของมึงก่อนแล้วมันก็กลายเป็นอีเอิร์กแล้วอีเอิร์กก็บอกว่าไม่อีเอิร์กก็บอกว่าไม่อีเอิร์กก็โทรหากูตอนเที่ยงคืน
อ่า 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 อ่า
ฮะที่แปลว่าไม่เข้าใจ
ฮะไม่ฮะนี่ไม่ใช่บอกฮะกูเหรอฮะมึงพูดอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยฮะคือมึงพูดอะไร
เออ เสร็จ
คืออะไรวะ
อันมึงจำได้ไหมที่กูเคย
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
ที่กูพูดกับมึงอ่ะมึงกูพูดกับมึงตอนเมาแน่เลยแล้วมึงก็จำไม่ได้ที่กูบอกว่าอีโยมันมีคนติดต่อมึงมาให้มึงอ่ะไปเล่นแล้วกูบอกว่าเออเล่นอะไรแล้วกูบอกว่าเฮ้ยเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ใช่ที่แม่น้ำป่ะใช่ที่ร้านบนดาดฟ้าป่ะที่มึงเล่าอ่ะ
เออไม่ใช่ โอ๊ยอีดอกเออช่างผีแม่งเสร็จปุ๊บแล้วกูและอีเป็นอีเอิร์กอีเอิร์กก็บอกว่าแม่หนูจะยังไงแล้วก็บอกเอ้ยมึงไม่ต้องคิดอะไรมากมายหรอกนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บพอตัดมาอีเอิร์กก็โทรหานี่ตอนที่ประมาณตี
เออเออเออ
1ยายฝนนอนยังอ่ะบอกเอออะไรบอกว่าหนูกำลังจะไปพิมพ์ไปบอกเขาว่าหนูไม่อยากเล่น
อ่า
เพราะว่าหนูอ่ะรับบทเป็นแอร์แล้วนะ
ลงไม่ได้ละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันลงไม่ได้แล้ว ไอ้ห่า
มึงเข้าใจปะ
เออ
ไอเอิร์กคือเข้าใจว่า แม่หนูรับบทเป็น
อีกบทหนึ่งที่เอิร์กจะรับได้นะเพราะว่าตอนเนี้ยเอิร์กมาแอร์แล้วใช่ปะเล่นไปแอร์แล้ว
เออ
เรื่องหน้าพระพรหม ถ้าสูงเข้าไป ซีรีส์หน้าต้องเป็นพระพรหมแล้วเอิร์ก
เอียบอกว่า พี่ฝนหนูไม่เอาบทนี้ป่ะเพราะหนูเล่นเป็นแอร์แล้วป่ะ กูให้เหรอเว้ยกูแบบกูให้เหรอเว้ย คุณครูชูศรี
อย่างไอ้เหี้ย
เพนสีก็ คุณครูชูศรี
เทียบบวกกันไปหมด มาดูดิ ใส่ผ้าไทยยังไงให้สนุก ใส่ผ้าไทยยังไงให้สนุก
ครูจูสีไทยเฮา กินเหล้าทุกวัน
ทุกวันได้ไง คน
ไม่ใช่ก็เมื่อวานนี้ก็กินไงแล้วเขาก็เราก็มาไลฟ์ตอนเย็นๆเพราะว่าเมื่อวานออกสตาร์แล้วมัน non-stop
ทุกวันนี่คือ
เขาก็จับต้องเราอยู่เมื่อวานนี้คือจะเล่าให้ฟังคือเรื่องของเรื่องปาโมด
อ่า
ก็บอกว่าเหมือนแบบว่าโอเคเราเปิดเลยไม่ได้นี่ก็บอกว่าอ่ะไม่กินเป็นเพื่อนได้กินแป๊บนึงแล้วเสร็จก็กินกับอีมาเดียว
อ๋อมึงคือมึงทุกวัน
หนูว่ากินเสร็จปุ๊บสักพักเสร็จอีคาริสาโทรมาอีคาริสาบอกว่าแม่มากินละมากินข้าวฟรีอีคาริสาได้ตั้งแต่บ่ายโมงกับอีฟอย2 คนถึง4 ทุ่มกูถามว่ากิน
ไอ้เหี้ย
กูบอกว่าอีคาริสาฟังนะอีมึงลำปะเนี่ยเมื่อเช้ามันโทรมาบอกว่าอะไรป่ะยิ่งกว่าลำ จำไม่ได้ไปเลย
355นะ
ไม่ใช่ไปกัน2 คนกับอีฟอยไปกินโลอีฟอยเขาบอกว่าฉันไม่กินหรอก
อ๋อซูชิโร่
อีฟอยเขาบอกว่าฉันไม่กินหรอกอีฟอยก็โทรมาบอกว่ามึงกูกลับมากินแล้วว้าย อีฟอยตั้งแต่บ่ายโมงกับอีคาริสาถึง4 ทุ่ม
กูชอบมากพวกที่แบบห่างหายไปนานอ่ะแล้วบอกว่ากูกลับกูกลัวคำว่ากูกลับมาแล้วโว้ยมาก
มึงฟังนะมันเปิดเบียร์ตามด้วยไวน์ขาว6 ขวดตามด้วยแชมเปญอีก4และกลับไปกินเหล้าต่อ
โอ้ย
ใครจะไปไหนก็ไปเลยกูบอกว่าใครไปไหนไปเลยกูบอกอีคาฟังนะ
ไม่ไหวเลย
คือ
นูโวนูโวเลย เลย เลยไปเลยเลยทุกคำไปเลยกินเลยทำเลย อย่ายุ่งกับกูเลย
เขาบอกว่าพี่ฝนชวนพี่โยเขาบอกว่าพี่โยสอนภาษาไทยหรือเปล่าสอนภาษาไทยหน่อยพี่โยมันจะไปรู้ภาษาไทยอะไร
ใช่เวลา
นี่มันจะมีคำพวกแบบว่าคำที่เราเคยสอนกันไปคือพวกคำไวยพจน์
เพชรสุพรรณเฮ้ย
ดอกไม้เนี่ยมันมีอะไรมั่ง ดอกไม้มีคำอะไรมั่งดอกไม้มีคำอะไรมั่ง
กูไม่รู้เลยไวพจน์ไวเพชรอะไร
คำดอกไม้อย่างเช่น พวกแบบว่า ดอกไม้ก็จะเป็นพวก
เนี่ยแล้วมึงยังได้ไปเปลี่ยนเสื้อมั่งกู
บุปผาคือเป็นคำไวยพจน์
ทำไมไวพจน์
บุปผาแปลว่าดอกไม้
อ่า
มีอะไรอีกที่แปลว่าดอกไม้
มึงอ่ะต้องอธิบายกูก่อนเว้ยว่าไวพจน์
คำสิเหมือนซีโนนีมอ่ะ
ที่บา ถ้าบุผาเลยก็ต้องเป็นเกสร
เกสรไม่ได้เกสรมันเป็นอันนั้น
ไอ้ ปทุม
ปทุมบัว
ปทุมก็ใช่ไงก็เป็นปทุมก็ต้องเป็น
ไม่ใช่มันส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นคำ พมรไม่ได้พมรมันเป็นพวกอันนี้พกาได้
นะคะ
บุษบาได้บุษบาอันนี้เป็นแบบพวกเกี่ยวกับพวกดอกไม้
อ่า
ทำไมพี่โยวันนี้ใส่ผ้าไทยถ้าสมมติว่าสมมติอย่างนก
ป้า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 ไง
นกมีล่ะนก
วิหก
วิหกได้สกุณาได้อะไรอีก
เอานะ อ่า นก
ปรึกษาได้เนี่ยเห็นไหมล่ะ
วิหกได้สกุณาได้นกก็แบบว่า
ปักษาได
ปักษาปักษา
้ ปักษาปักสีได้อะไรอีก
อ่า
สินใจได้ไหม
สินใจได้ได้รางวัลด้วย
<laughs>
ได้รางวัลด้วย นาคราช ได้บอกว่าพี่น้องได้นาคราชบอกว่า
เออฉัตรชัยได้เบิร์ดได้ ปรปักไม่ได้ปักเป้าได้ไหม
ปักเป้าปลาไอ้สัตว์
ปักเป้า กายแก้วได้ไหม
ไก่แก้วไม่ได้กอแก้วไปแล้ว
เอ อ อีฝนอะไรวะเนี่ยพี่โยหมดประจำเดือนยังคะ
ใครวะ ฮะ เดี๋ยวดูไม่ได้เดี๋ยวถอดให้
เออ
ไม่จะเป็นคนอยากรู้เรื่องหมดประจำเดือนป่ะการในเวลาคุยกันเรื่องปรึกษาหรืออะไร
คนมันก็บอกเขาบอกว่ามึงเซียน werewolf ยัง
เล่นไม่เป็นยังเพิ่งพูดกับมึงเมื่อกี้ว่า กูเล่นไม่แบบนี้เมื่อกี้ฝนมันเล่าให้ฟังว่า
เออ
werewolf อ่ะ ก็จะมีแบบว่าพวกน้องๆอะไรเด็กๆที่แบบจริงจังกับเรื่องเกมใช่ไหมแล้วจริงจังมากแล้วก็ เขาเรียกว่า ซีเรียส จนด่าซีเรียสจนด่าคนอื่นอะ
เล่น เออ
ซีเรียส
อ่ะฝากบอกหน่อย
เออซีเรียสจนด่าคนอื่นว่าแบบเอ้ยมาเล่นทำไมนั่นไม่เป็นนี่ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย มึงมันเป็นเกมผ่อนคลาย อะไรว่ามันไม่ ได้แบ่งแยกประเทศ เป็นเกมผ่อนคลาย
มึงจะเอาชีวิตกันเลยเหรอ มึงจะเอาชีวิตกันเลยเหรอ
มือก็ต้องมีเพื่อนโง่เพื่อนฉลาดคนเล่นเก่งเนอะไม่งั้นอ่ะอีโพเดียมก็ทำที่หนึ่งกันหมดละ ไม่มีสองสามไม่มีใครแพ้ไม่มีใครเหี้ยอะไรละ ไปด่าเขาซะเหมือนเขาไม่ใช่คนไอ้เหี้ย
เออ แบ่งต่างหูกันใส่เหรอคะค่ะ เออชุดไทยต่างหูแนวอย่างเท่ดูกี่คลิปก็หาพี่โย เขาบอกว่ามีคนบอกว่าเขาอยากจ้างให้มึงอ่ะใส่ชุดบิกินี่ได้ไหม
กูใส่มาหมดแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ฟ้าดินมีจริง
ทำไมวะ
เหี้ย กูบาดคนกูจะใส่ได้ไงเหี้ยคอมหอบกูก็ใส่หรอก
เออแต่ตอนนี้
ไม่ได้
มันไม่ได้เนาะ
อีนี่ กูใส่ชุดให้กูสุขไม่ใช่ให้คนอื่นสนุก เอ้ยไม่ใส่ สนุกดีตลกดีเหี้ยกูใส่ชุดให้จิตใจกูสุขชื่นบาน
ไม่ใช่ใส่ให้มึงสนุก
เออ
กูจะไปใส่ทำไมให้มึงสนุก
เออ
เออไอ้เหี้ยก็จริงพี่โยไปประชุมผู้ปกครองมาดู
จริง
วันนี้ออกตรวจที่ไหนครับผู้ใหญ่บ้าน
อะไรนะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้เหี้ยแต่แม่งเหมือนมันไหลมันจริงมันไหลหมดเนาะ
คือเคยคิดป่ะว่าทำไมแบบว่าชุดคนแก่โบราณอ่ะเขาต้องมีอันเนี้ยเขาเรียกอะไรสาบเขาเรียกอะไรนะ
เพราะเขาบอกว่าผู้ลากมากดีไหลตรง
ออกผายไล่เพิง
เวลาเป็นแบบว่าเรียนอะไรมาต้องแบบว่าไหลตรง แต่ว่า
เอ้ยตับหนีโรงเรียนเหรอ
เปลี่ยน
หนูไปไหนทำงานเหรอ
คำร้องฝึกงานค่ะ
รู้เลย
เขาบอกว่ามันไม่ใช่ธงนางเงือกมันคือธงมัจฉา
ปลา
ปลาและจระเข้ก็คือบอกว่าถ้ามันเป็นหมีแพนด้าเดี๋ยวมันน่ารักเกินพระบอก
ศรัทธามจะไม่เกิด ถ้า everything do cute ศรัทธามจะไม่เกิด
เป็นฮิปโปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พญากุมพี
แค่กุมพีคืออะไรวะ
ไอ้ยี่นี่มันมั่วไปหมดแล้วเนี่ยภาษาไม่ใช่ ไม่ใช่
พญากุมพีคือใครวะ
พระเป็นพ่อชีเป็นเนี่ยชีเป็นแม่เนนเป็นลูกป่ะ
อ่าครอบครัวเขาใหญ่อยู่
เออ
แล้วพวกเราเป็นใครเป็นชาวบ้าน
เขาบอกว่าจระเข้เป็นความโลภ
โลภไงวะ
ใช่ เออโลภแหละจระเข้โลภแหละจระเข้มีลิ้นไหม
จระเข้ เอ๊ะ เหมือนจะมี เพราะเขาถึงบอกว่าให้ต้มแตงให้ต้มฟักร้อนอ่ะ
เออ
โยนปากใส่จระเข้
แล้ว
เพราะว่า เอ๊ะหรือไม่มีวะ
จระเข้
ไม่มีไม่มี
จระเข้มีลิ้นไหม
ไม่มี
มีหรือไม่มี
อยู่ลึกมากๆแล้วพอไม่มีลิ้นเพราะมันก็เลยไม่นี่แล้วฟักไปอยู่ในท้องมันก็เลยจะแบบว่าความร้อนมันจะเก็บก็เลยตาย
มีหรือไม่มี
ไม่มี
เป็นคำตอบ
ที่ถูกต้อง จระเข้ไม่มีลิ้น มีหมา
จระเข้ลิ้นไก่สั้นจระเข้เลยพูดไม่ชัด
อะไรอีกเนี่ย
เวลาจระเข้พูดมันเคยเห็นเวลา
ไม่เคยใครจะเคยเห็นจระเข้พูดไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ใครจะไปเคยเห็นจระเข้พูด
เออ ความโลภอ๋อเขาบอกว่าสัตว์ ลิ้นจระเข้อะไรก็อร่อยไก่ทองจระเข้ไม่มีลิ้นถูก
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับศาสนาวะ
ขอนลอยพูดได้มึงไม่เคยเห็นขอนลอยพูดหรอ
ใครเคยเห็นนะทักมาที
ขอนลอยไง
ขอร้อยคืออะไร
ขอนลอยคือไอ้นี่ไงพับเพชรที่ อยู่ในหนังเรื่องไอ้การ์ตูนไง
เราใช้ชีวิตปรำปรากันมาก เราเป็นบุคคลที่ใช้ชีวิตปรำปรากัน
ไปเอาไงเราจะกินอันนี้ต่ออีกกระป๋องมาแล้วเราจะค่อยแยกย้ายเราไม่ต้องไปกูไม่เข้าไปแล้วนะขี้เกียจเข้า
เอยก็เอยกระป๋อง โฮมเลยเหรอ
เออโฮมไปเลยจะไปซื้อดอกไม้ด้วย
เออ
อ่ะบอกเฮียปวดเยี่ยวมากเลยไปเยี่ยวห้องน้ำมาก
ไม่บอกเดี๋ยวได้ให้ได้อยู่แล้วเด็กมันจะเยี่ยวไหนอ่ะ
ไม่เฮียบอกแล้วว่ามีห้องน้ำ
อ๋อเหรอ
เออ
แถวนี้ก็มี
อาจจะเยี่ยวข้างนอกป่ะ
ผู้หญิงแล้วนะ
ไม่แล้วเราจะไปไหน เราจะกินก็กินกระป๋องไง
ผู้หญิงกระป๋อง เอออย่างง่าย
เฮียเฮียเฮีย ขอสิ่งกระป๋องนึงจ้าแล้วก็น้ำแข็งจ้าเฮีย
เปิดเลย สิงสองเด็ก
สอง
น้ำแข็งกี่แก้ว
น้ำแข็งเอามาสองแก้วก็ได้เฮีย อันนี้ของชุดพี่โยแล้วก็เสื้อของดิฉันใส่เสื้อนงสองเอ้ยเดี๋ยวมันติดแบรนด์
โอ้ยสัตว์เลย
สวยเลยครับ สั่งเฮีย แต่เจ้หยิบ
อยู่แล้ว
สั่งอุ๊ยขอบคุณค่ะให้มงกุฎ
เหมือนกัน
แล้วเหมือนเมียผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่คือ เมียมึงสังเกตป่ะว่าคนในหมู่บ้านนะสมมติว่าเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านอะชอบทำท่าชอบทำเอิดปะ
ชอบทำอะไรนะ
เอิดอะเอิดแบบเหมือนแบบ เธอจะมายืมตังค์ฉันหรอ ทำไมวะเมียผู้ใหญ่บ้านต้องมีตังค์ให้ยืมวะ
ก็มันโกง
อุ๊ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok ฉัน love TikTok 我爱你 TikTok 我爱你 TikTok TikTok the best application in the world TikTok the best application in the world 我爱你 TikTok 我爱你 TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok very much เมื่อกี้
โอ้ ย
I love TikTok I love TikTok I love TikTok 我是你พูดภาษาจีนเร็ว我爱你 TikTok 我爱你TikTok
ซินเจียอยู่นี่ เฮนี่หัวชาย เฮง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  หนออะไรวะ
มันรู้ว่าเราแบบ มีสิ่งแปลกปลอมที่มันเป็น สิ่งที่คนอายุ 18 under age ไม่ได้
เวอร์มากอยู่ นะ
under age ไม่ได้โย
เนี่ยกูถึงงงว่าแบบมันไม่มีใครหายไปจากโลกหรอก
<laughs> ทำไมวะ
มันต้องมีคนเจอ ไอ้เหี้ยแต่ว่าคนแบบบุคคลสูญหายกูไม่เชื่อเรื่องบุคคลสูญหายต่อไปแล้วเว้ย
ทำไมอ่ะ
มึง เขาจะมาเรดาร์หาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเจอกูว่ามันสูญหายมันต้องเป็นแบบคนตั้งใจที่ให้สูญหายกูไม่เชื่อเรื่องบุคคลสูญหายแล้ว
เออว่ะ สมมติว่าถ้าเราอะตกเหวอะ
ต่ำมาก
ถ้าเราตกเหวอะ
ไม่ตกหรอก
ตกเหวไม่ใช่ถ้าเราตกเหวอะมันเขาถึงบอกไงว่าถ้าเราตกอะเรามีสิทธิ์ที่เราถ้ามึงใส่ Apple
สายเปิ้ลอะไรวะ
พูดต่อไม่ได้
อ๋อ
มันจะได้ถ้าต่อให้ไม่มีสัญญาณ อยู่บ้านงานค่ะ ตอนอะไรนะ สอนวิชาอะไรเอา
ลูกบวชเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะ
ลูกบวช
ทำขวัญนาค
ทำขวัญนาคก็นี่ก็เป็นงานไม่ทำขวัญนาคเนี่ยเขาจะทำตอนเย็นก็นั่งกันไปเลยยาวๆเวลาเขานั่งร้องทำบวชตอนน้องมึงบวชพี่ชายมึงบวชเป็นไง
ไอ้เฮียไม่ตอนน้องกูบวชไอ้สัตว์หมอขวัญแม่ง ก็คือทำถ้าใครตั้งใจฟังนะเว้ย
เศร้า
สะเทือนอารมณ์ร้องไห้นะเว้ย
ร้องไห้ร้องไห้กูเคยนั่งฟังเป็นตอนเป็นเด็กร้องไห้
เออร้องไห้นะเว้ย
แบบเศร้าเลยร้องเลย
เขาจะปูเรื่องคือมันจะเป็นศัพท์อะไรที่เราไม่เข้าใจแล้วอยู่ๆเขาจะแบบเข้าใจ
แบบพ่อแม่แม่เจ็บท้องคลอด
เออมันจะบทร้องไห้ไอ้เหี้ย แต่แป๊บเดียว
แต่ 7 วัน
ซึ้งแป๊บเดียวเหี้ยพอหมอหยุดก็เหี้ยเหี้ยเหมือนเดิม
พี่โยจบม.2จากที่ไหนครับ
มสองเหรอ
หอวังหอวัง
มสองมึงให้กูจบเลยเหรอ ไม่ให้กูเรียนต่อ ไม่ให้กูเรียนต่อ
ไม่ มึงจบมแค่ม.6ถูกป่ะ
ใช่
จบม.6มันต้องอะไรนะ
มหนึ่งนะกู
จบ6ลบ
ตกหกลบแปดตกแปดเหลือสี่
ตก 8
อยู่แล้ว อยู่แล้วข้อมูลนี้
คือวันนี้โคตรตลกเลยอะ
จบหกตกแปดเหลือสี่
โคตรให้เลยอะแบบเลิศเลยอะ
แม่งเป็นแบบเออ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคุณครูได้อะสมมติว่าแบบเหมือนแบบเป็นอาชีพเดียวในบนโลกใบนี้แล้วมึงคิดว่ามึงจะสอนวิชาอะไร
กูเหรอ
เออ
กูคิดว่ากูจะสอนอาหาร
จริงปะเนี่ย
เออไม่อาหารก็กีฬา
ดูจากหุ่น
ไอ้ควายเพิ่งมาอ้วน
<laughs>
กีฬาไม่ได้เอาหุ่นเฮียกูติดเล่น ใช่ปะ กูติดเล่นกับติดกิน
แต่มึงเคยสงสัยกีฬาสมัยก่อนป่ะว่ากีฬาอีเหี้ยนี่ให้อะไร เช่น เปตอง สนุกกี่โมง
เออเปแตงกูไม่ชอบ
เออเปตองอ่ะ
มันเป็นกีฬาเงียบๆมันเป็นแบบ
เออมันแบบ
แค่มึงจะเอาหินกระทบกันแค่นี้เหล็กกระทบกันเออนะกูชอบ
มัน
กูชอบกีฬาแบบ
ใครเป็นคนคิดว่าอันนี้สนุกละสนุกเลย
กูชอบแบบอย่างบาสกูก็ชอบเพราะมันมีคนเชียร์
เออ
แล้วเป็นอะไรเงี้ยแบบอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
กูชอบกีฬาที่มันเฮฮาแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยตีแบบ
เออเออเออ เคยมีกีฬาอะไรไหม
กีฬาเงียบๆมันชอบเลย
ลิงชิงบอลเงี้ย
เฮ้ยลิงชิมบอลก็คือแชร์บอลนะ
เออก็คือแชร์บอลอะก็ได้อยู่
แชร์บอลนะโย
มีกีฬาแล้วที่เรารู้สึกว่า ไอ้เหี้ยใครเป็นคนคิดว่าแล้วมันสนุกวะสมมติกระโดดไอ้เนี่ยกระโดดค้ำถ่อ หนุกปะ
เออไม่ชอบ อันนี้ไม่ชอบ
สนุกยัง
อันนี้ไม่ชอบไม่รู้ทำไม
เล่นทำไมอะ
จบไปเป็นอาชีพปีนตาลเหรออีดอก เออคำถ่อ ไม่คิดว่าเป็นกีฬาแต่คิดว่า คำถ่ออาจจะเป็น challenge คำตอบเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
คำตอบอาจจะเป็น
แต่ค่ะ
challenge ว่า
หลังจะโดน
ถ้าครั้งนี้ฉันไปได้สูงขนาดนี้ครั้งนี้อย่างเงี้ย
เออ
แต่กีฬามันจะมีแบบว่า แพ้ชนะเว้ยนี่กูร่างกายไม่สมบูรณ์แต่คำถ่ออะไรเงี้ยแล้วก็นี่อีกที่เวียงไก่อ่ะ
เครื่องจักร
ก็จะเอาอะไร
โตโตไปทำอะไร
ที่หมุนหมุนหมุน
โตไปทำอะไรอันเนี้ยเล่นเรามันได้กิจกรรมนี้อะไร
เออเวียงไก่เออเออเออประมาณเนี้ย
เล่นอะไร ได้อะไร
อย่าไปเรียกว่าไม่ชอบเลย แต่ไม่ได้คิดว่าเป็นกิจกรรมใดๆเลย
กูไปอันนี้ดีกว่านิวซีแลนด์
อืม
แล้วกูก็เข้าไปในป่าใช่ป่ะแล้วกูก็แบบ อุ๊ยทำไมแบบ ในป่าเนี้ยมันมีเป้า มันจะมีเป้าอ่ะตามต้นไม้อ่ะอยู่แบบทุกมุมเลยเว้ย เขาเล่นไอ้ล่อนอ่ะไอ้จานล่อนอ่ะ
อ๋อจารอน พี่เบิร์ดเหรอ เออเออจารอนอีก เอออะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ถ้าปิงปองบาสแชร์บอล ว่ายน้ำ
คือจานร่อนเหนื่อยนะเว้ย
จะเออจะร่อนก็ไม่ได้
จะ วิ่ง สนุกกี่โมงอะสนุกตรงไหนวิ่งไปเก็บเหรอ
กอล์ฟกูก็ไม่อิน
เออกับ
กอล์ฟกูก็ไม่อิน
ใช่ป่ะ
เออ
มือเลอะหมึกอะไรอะเสื้อครูอะไรขอเดี่ยวไหมพี่โย
อะไรนะ
จริงนะอันนี้คือไม่ get นะแบบว่า ไม่ get อะกูไม่ get เลยอะอาชีพแบบกีฬาอันเนี้ยไม่ get เลยอะ
เออกูชอบแบบเล่นอะไรที่มันโวยวายอ่ะ ตีแบดเนี้ยตีไปไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เฮียได้เฮียเธอเฮีย
การละเล่นก็เหมือนกันสบ้าเนี่ยกูจะงงว่าสนุกอะไรกี่โมงสบ้า
พักพักก่อน
เนอะสบ้าอย่างเงี้ย การละเล่นสมัยก่อนก็ค่อนข้างงงนะคือเหมือนแบบมึงละมึงอันเนี้ยอะพิธีโยนบัว
คืออะไรอ่ะ
คนพระประแดงมันจะมีพิธีโยนบัวเรือมันก็จะไหลไปตรงกลางแล้วก็โยนบัวไปให้พระ
อ้าวไม่บาปเหรอ ไอ้เหี้ยแปลกบางวันก็จะบาปบางวันก็ไม่บาป
พระจะแห่มาตามแม่น้ำ
กูไปถวายอีต้องเขาว่า ช่วงนี้เคยต้องเขาเพิ่งฝึกแต่ว่าเมื่อวานใช่ไหมกูก็ไม่ได้เข้าวัดอะไรแล้วมาใหม่อะให้ถวายที่พระ
เออ อืม
กูก็เห็นอาหารเยอะ กูก็หยิบต่อต่ออะไรเงี้ยห้ามใช้มือเดียว อ้าว ใจคิด ไอพิธีไม่รู้หรอกแต่ใจคิดแบบ อาจารย์ไม่ถึงเหรอวะ ผ้าสบงมาเงี้ย วางริมก็ไม่ได้ แต่กูคิดว่าเพราะว่ามีคนมาถวายเยอะไงใจกูก็
เออ ก็ช่วยกันเออ
ทอดแล้วก็เงี้ยระวางก็ไม่รู้ว่ากลางไม่กลางแต่คือวางอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องสองมือห้ามมือเดียวต้องสองมือ กูแบบปลายทางคืออะไร ปลายทางคือให้พระอิ่ม
อิ่ม
ต้นทางเขาตั้งใจแล้ว
จริง
เหลือแค่รีบร้อนระหว่างทาง
<laughs> กูจะตก
กูผิดอะไรขนาดนั้นวะ
กูจะตกลงไป
กูไปผิดอะไรขนาดนั้นวะเออลั่นกันทั้ง ไม่ ห้ามถวายมือเดียว ให้ถวายสองมือ คือตลอดทริปเลยก็ตื่นตั้งแต่ตี 5ค่ะของก็ตั้งใจหมด กูมาบาปตอนมือเดียว กูแล้วโอ้ต้องเข้าใจอะไรใหม่
เออ กระบี่กระบองก็ไม่ได้ กระบี่กระบองก็ค่อนข้างงง
ไม่แต่กระบี่กระบองมันจะมีช่วงหนึ่งถ้าเด็กๆอ่ะมันก็จะสนุกเหมือนเด็กมันหมั่นเคี้ยวเพื่อนอยู่แล้วไง
เออกินวิบาก